ลำดับต่อไปเป็นการมอบประกาศนียบัตรให้ กับบรรดานักศึกษาผู้ใหญ่ประจำวันเสาร์ ผมขออนุญาต ไล่เรียงประวัติของการศึกษานี้นะครับเผื่อว่าทุกท่านอาจจะยัง ไม่เคยเห็นภาพนะครับเราจะเป็นการศึกษาผู้ใหญ่นะครับทุกๆวันเสาร์ณที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับมิฟตาฮุนอุลูมิดดีนียะห์นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านจุฬาราชมนตรีนะครับมอบใบประกาศให้กับนักศึกษาผู้ใหญ่ประจำวันเสาร์ด้วยนะครับก็จะ นักศึกษาผู้ใหญ่ก็จะมาในทุกๆวันเสาร์นะครับ
ไหนอ่ะ
อยู่ฝั่งโน้น
ไม่ได้เตรียมมา
ฝั่งโน้น
ฮะ
ฝั่ง ส่วนคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะครับผู้ที่ทำการสอนก็จะทำการผลัดเปลี่ยนนะครับไปแต่ละสัปดาห์ นะครับ ขออนุญาตนะครับซักซ้อมกับ บรรดาผู้ที่จะขึ้นรับใบประกาศนะครับ
ถ่ายย้อนไปมันไม่ได้ ถ้ามันขึ้นทางนู้นอ่ะเวลาตอนเดินลงอ่ะคนถือไฟถ่ายไฟมันติด มันต้องขึ้นทางนี้มันถึงจะถ่ายได้ ติดอย่างนี้ก็ติดหลัง
นะครับ รายนามนักศึกษาผู้ใหญ่วันเสาร์ ลำดับที่1ฮัจญะรอมระวันนาเสนหา
ให้เขาเดินลงมาก่อนพ้นกล้องแล้วค่อยเรียกชื่อ ไม่งั้นถ่ายรูปแล้วติดหมดนะ
นางวันนีลำละเดเลาะ ฮัจยะซาระรีอุมา
ไปดูที่ว่าอย่าเพิ่งปล่อยขึ้นมายืนตรงนั้น
ฮัจยะไมมูเนาะบุษบา
มันไปติดภาพบอกอย่าเพิ่งปล่อยขึ้น
ฮัจยะฟาติมะวงประถม
รู้ยังที่ฉันบอก
ฮัจยะฟาติมะคุรุสวัสดิ์ นางสาวฮุสนาคุรุสวัสดิ์ ฮัจญะห์ฟาติมะห์วงศ์ประถม อาจารย์สมบุญอิสระชัย ฮัจญะห์ไซนับพยุงทอง
ไปแล้ว บอกไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เขาขึ้นสลับ ฮัจญะห์รอบีอะห์พ่วงเพชร ฮัจญะห์ไซนับเอี่ยมวัน ฮัจญะห์ซะลามะห์มานชู ฮัจญะห์อาติกะห์อ่อมแก้ว นางฟาติมะห์พุ่มเพชร ฮัจญะห์ฟอชุมศรีรีอุมา
ตั้งโต๊ะวาง
ฮัจญะห์ฮินดลชัยสุนทร ฮัจญะห์อามินะห์วงศ์ประถม ฮัจญะห์ซุนนะห์ชัยสุนทร ฮัจญะห์ยุวัยรียะห์อัสอารี ฮัจญะห์ซอลิฮะห์อัสอารี ฮัจญะห์ไมมูนะห์พิมพิสัย ฮัจญะห์ซุบัยดะห์สวัสดี ฮัจญะห์รอบิอะห์ทรงกรด ฮัจญะห์วรกอห์รูปโลก ฮัจญะห์อันฮุดามานชู ฮัจญะห์อาซียะห์โซมาลี นางฮับซอโตะและ นางมาเรียมมีปัญญา นางมาเรียมรูปโลก ฮัจญะห์ซัมเซียใจรัก ฮัจญะห์รอมละโตมิ นายอานนท์มานะมุติ
อานนท์ไปไหนมาบ้าง ไม่มา อานนท์ไม่มาไม่เป็นไร
ฮัจญีอับดุสซอมัดวงศ์ประถม
เดี๋ยวมีคนสุดท้ายนะผู้หญิงนะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงดึงจริง ขอกินได้ไหมขอกินได้ไหมขอกินได้ไหม
อาจารย์บอกฝั่งนู้น
หมดแล้วหมดแล้ว
นายอนุวัฒน์ ยูซุฟ วารีรัตน์
อ่านออกนะ ฮัจญาสมรหวังเกษมฮัจญาฟูรอสุไลมานสุดท้าย สองคนนะเอาไปเลย
อาจารย์อับดุลรอฮ์มาน เซวิเศษ นายสุไฮมี นุชนาถ ฮัจญีอาลี ออมแก้ว ฮัจญะห์สมร หวังเกษม และลำดับสุดท้าย ฮัจญะห์ฟูรอ สุไลมาน